โอเค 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 เปิดแล้วใช่ไหม เปิดจ้ะ H 1 2 3 โอเค สาม สอง หนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง dream ใช่ คุณฟังไม่ผิด dream ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่มียอดติดตามถึง 22 ล้านคน ใช่แล้วคนนั้นแหละ ผมจะสอนสร้าง dream กันนะครับผมอะ อย่างแรกให้เรากดไปที่พู่กันนะครับผมอะ กดสีแบบนี้นะครับผมอะ หรือไม่ก็จะพิมพ์อย่างนี้นะครับผมอะ แป๊บหนึ่งนะครับผมอะ ให้คุณใส่รหัสแบบนี้ไปนะครับผมอะ 00FF22 อย่างนี้นะ ผมก็จะได้สีของ dream แล้วนะคะผม นี่ได้แล้ว ต่อไปให้คุณกดไป โอเค หลังจากนั้นให้คุณกดไปที่ถังน้ำราดไปเลย แต่คุณต้อง stop ก่อนนะเนี่ย ตุ๊บตุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่าลืมนะ ผมต้องจำไว้ด้วยนะครับผม ตรงไหนข้างหลังตรงไหนหน้านะครับผมอะ นี่ตรงนี้หน้านะครับผมอะ ต่อไปให้เราปรับสีดำนะผมอะ ให้ดำสนิทเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ตรงนี้เอาไว้นะครับผม กลายเป็น 0000 แล้วก็ปรับเหมือนเดิมนะครับผม กลายเป็นแบบนี้ ให้เราวาดไปแบบนี้นะครับผมอะ แน่ เสร็จแล้ว ส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เคยทำนะ ผมดูใน YouTube ทำ เขาบอกทำแบบนี้นะผม ต่อไปเขาบอกให้ทำแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าต้องส่วนแขนก่อน โอเค ส่วนแขนอย่าลืมจำนะคะผมอะ ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหน งั้นหลงแน่นอน วาด dream ผิดด้าน <laughs> ฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยว โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปเราก็วาดแขนนะคะผมอะ แขน dream เขาบอกให้วาดตรงนี้ เฮ้ย เกือบกดไปแล้วไง เอ้ย เราต้องปรับเป็นสีขาว นี่ปรับเป็นสีขาวก่อน หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ทาสีดำลงไป จุ๊บจุ๊บ ไม่ลืมล็อก จุ๊บ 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 ลากลงมาเลย ผิดพลาด ย้อนกลับ ย้อนกลับ จุ๊บ จุ๊บ เสร็จแล้วนะคะผมมา เขาบอกว่าให้เทสีขาวลงไปเลย เทไปเลย ปุ๊บ ต่อไปเขาบอกว่าให้วาดตา วาดตาตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ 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 มันต้องลงมาหน่อย เราจะมาดูฟอร์ม นี่ไง ไม่ได้ เดี๋ยว ตรงนี้ เออ ตรงนี้แหละถูกแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับผมนะ ทีนี้เราก็ได้ dream แล้วนะครับผมนะ เฮ้ย ยังไม่เสร็จ ต่อไปนะครับผม ผมมาทำส่วนนี้ต่อนะครับผม เพราะว่าเขาบอก ขั้นตอนต่อไปก็ ถังน้ำวิเศษ เฮ้ย ราดแล้วไม่ติดเหรอ ออกมาแล้วมาแล้ว โอเค เมื่อกี้มันอาจจะเอ๋อหน่อยนะคะผมมาเขาบอกว่าต่อไปให้เรา วาดต่อเลย เขาบอกว่าต้องราดถังน้ำก่อน ราดถังขาวโป๊ะ เป็นไรอีกเนี่ย เฮ้ย เน็ตไม่ดี เออลืมไปผมปิดเน็ตนี่หว่า มันก็เลยแค่ช้าๆหน่อย โอเค ต่อไป เขาบอกให้วาดตรงนี้ จุดหนึ่ง ต่อไปเขาบอก ให้จุดตรงนี้อีก แล้วก็ยิ้ม ไม่ได้อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่ไงเขาบอกให้ทำอย่างนี้ ยังไงตอนนี้เราจะได้ dream แล้วนะคะผมว่าอีกทีเดียวจะเสร็จละ ต่อไปนะคะผมมาให้เราไปตรงนี้ส่วนนี้ เขาก็ทำเหมือนส่วนเมื่อกี้เลยแต่กลับด้านเฉยๆนะคะผมว่า ไป speedrun สร้าง dream ไป ปุ๊บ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 โอเคมากลับมาเหมือนเดิม ต่อไปนะผมว่า คลิปมันเร็วอ่ะทำไมเขาปรับเร็วจังวะ ยึบ อ้ายว่า โอเคต่อไปเขาบอกให้ราดถังสีไปตุ้ม กับมันก็คัน เฮ้ยคนปิดเน็ตเฮ้ย โฆษณามาจากไหนดูผมปิดเน็ตอยู่นะโฆษณามาได้ยังไง ต่อไปเราก็ใช้ กันจิ้มไปถูกได้ไหม เบี้ยวอีก โอ้ยตาดีม กี้ตรงแล้วนี่หว่าอ้าย ไปใหญ่เลย โอเคทีนี้เราก็ได้ dream แล้วต่อไป ให้เราส่วนขานะคะผมมาต่อไปก็ เหมือนเดิมนะคะผมมา ราดถังสีไป อึ้ง ต่อไป ก็ตุ้ม เฮ้ยราดถังสี ต่อไปปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วต่อไปก็วาดขานะคะผมมา ให้เราตรงนี้เป็นสีขาว เฮ้ยสีขาว มันพลาดลงแล้วอ๋อกระตุก ต่อไปนะคะผมว่าเขาบอกให้วาด อ๋อโอเคเข้าใจได้อยู่ ให้เราวาดทั้งสองข้างแต่กลับด้านนะคะผมว่าอ่ะด้านนี้ผมวาดข้างนี้ก็ อย่างนี้นะคะผมปีดจุดโอเคนี่ได้ดีมแล้วขาอีกข้างนึงยังไม่ได้วาดเลย โอเคนะคะผมต่อไปอีกอันนึงด้านหนึ่งนะคะผมนะ ผมอยากรู้ตัวเองว่า ผมวาดนานขนาดไหนนะคะผมดีมไป ตุ๊บไอ้บ้า กดผิด ต้องเป็นสีเขียว ไอ้บ้า ไอ้ผมกดสีเขียวมันกลายเป็นสีขาวไอ้บ้า ตุ๊บตุ๊บหมดแล้วนะครับผมมานี่ทีนี้ก็ได้ dream นะครับผมหลังจากนั้นเราก็กด save เรากด save เสร็จนะครับผมให้เราออกนะครับผมนะมันก็จะมีตรงนี้นะครับผมนะนี่ตรงนี้ เราก็กดอัปโหลดนะครับผมนะนี่กดตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ ตรงนี้พอเราทำเสร็จนะครับผมมันจะมีรูปนะครับผมมามันแป๊บหนึ่งนะครับผมมาพอเราทำเสร็จมันจะมีรูปอยู่นี่นะครับผมมานี่มันก็จะมีรูปนี่ไง อันใหม่สุด นี่นะครับผมมาอันใหม่สุดแล้วนี่อ่ะเข้าไปแกลเลอรี่ผมก่อน นี่นะผมมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมว่าถ้าใครมี Minecraft หรือว่า Minecraft ปลอมก็สามารถเอาไปลงได้นะครับผมอันนี้ผมพูดจริงนะไม่พูดหลอกนี่ นี่นะครับผมมาให้เรากดไปที่ Minecraft อันไหนก็ได้นะ Minecraft ปลอมหรือ Minecraft จริงนะครับผมยกเว้น Minecraft รูปช้างนะครับผมมารอแป๊บหนึ่งนะครับผมมาระหว่างนี้ผมก็ดูคลิป dream ก่อน <laughs> เฮ้ยทำ dream อยู่ก็ดูคลิป dream โอเคนะผมเข้าใจนะครับผม dream 300 คิวแป๊บหนึ่งนะครับผมมาอันนี้ผมทำก่อนหน้านี้ครับผมมาอ่ะนี่นะครับผมมาให้เรากดไปที่นี่นะครับผมมามันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ มันก็จะมี dream อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าใครโหลดมาใหม่ มันก็จะให้เลือกรูปภาพที่เราทำตอนแรกนะครับผมมาพอเรากดทำเสร็จมันก็จะกลายเป็น dream อย่างนี้ไงได้แล้ว นี่นะผมมาให้ส่วน Minecraft ปลอมเฮ้ยแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวหา power bank ก่อนหาไม่เจอเนี่ยห่วยโอเคนะครับผมมาให้เรากดไปที่ Minecraft ปลอมที่เราโหลดไว้ตั้งแต่ชาติเวอร์ชัน1.14 แล้ว ตั้งแต่เวอร์ชัน1.14 เดี๋ยวนี้เวอร์ชัน1.16 แล้ว โอ้ <laughs> พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะผมนะน้ำลายติดปากอยู่ Minecraft ปลอมโหลดตั้งแต่ชาติ 1.14 ตอนนี้ไป 1.16 แล้วยังไม่ได้เข้าเล่นเลย เออเอาจริงๆนะผมไม่ได้โกหกนะเนี่ย ตั้งแต่ 1.14 จริงๆนะมี Campfire อ่ะอ๋ออันนี้ผมทำไว้ก่อน ให้เรากดไปที่โมเดลตัวละครนะครับผมมากดเข้าไป ค้างอีกแล้ว พอกดเข้าไปโมเดลตัวละครให้เรากดเข้านะคะผมมาแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ นี่กดตรงนี้นะผมมันจะให้เลือกรูปภาพ แล้วก็เลือก dream เลยนะคะผมมาเข้าไปได้เลย แล้วรอแป๊บนึงนะคะผมมา แป๊บหนึ่งนะครับผมนานแป๊บหนึ่ง มันก็จะมีแบบนี้นะครับผม Minecraft แท้ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะผมมา ให้เราเลือกรูปที่เราทำเสร็จเมื่อ2วิที่แล้วนะคะผมมากดเข้าไปทีนี้เราก็จะได้ dream แล้วนะครับ เอ้ยเจอเลย ทีนี้เราก็สามารถเข้าเล่นได้เลยครับ แต่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะดูดิ มี add-on ไหมเนี่ย ไม่มี add-on เนี่ยโอ้โหไม่มี add-on ด้วยสุดยอด ไม่มี add-on อ่ะเสียดายอ่ะ อันนี้ PC อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยดีเดียวผม dream เนี่ย ขอเลือกใหม่นะครับผมอะ เออถ้าใครอยากตั้งชื่อ dream แบบผมนะครับผมอะเดี๋ยวผมมาสอนใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับผมอะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะผมอะทั้ง Minecraft แท้นะคะผมอะ Minecraft แท้ก็เหมือนกันนะคะผมอะ Minecraft แท้ก็ตั้งชื่อเหมือนกันนะคะผมอะ dream โอเคเราพอเราทำเสร็จให้เราไปที่ เดี๋ยวให้เราไปที่ตั้งค่านะครับผมมากดเข้าไปที่ Player นะครับผมกดตรงนี้ มันก็จะมีให้ตั้งชื่ออยู่นะคะผมมา โอ้ยเจ็บคอ Minecraft แท้ก็ด้วยนะคะผมมา แป๊บหนึ่งนะคะผมมา Minecraft แท้ผมโหลดนานอยู่ โอเคมาแล้วมาแล้ว เออ Minecraft แท้มันโหลดเร็วกว่านะครับผมมาหลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างจนกว่าจะเจอคำว่า multiplayer นะครับผมว่านี่ตรงนี้ก็จะมีคำว่าชื่อ player ชื่อคุณอยู่นะครับผมให้เราตั้งชื่อตามผมนะครับผมนะ ชื่ออะไรก็ได้ที่คุณพอใจอะครับ DV1 เด JJQ ดีมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมนะตามที่คุณชอบนะครับผมนะแต่ผมจะตั้งชื่อว่า dream เอ้า ที่อัดเป็นไรอ๋อแต่แล้วได้แล้ว โอ้ยที่อัดผมเป็นไรไม่รู้นะครับผมนะทีนี้เราก็จะได้ dream ชื่อ dream อยู่ตรงนี้นะครับผมว่า โอเคนะครับผมคลิปน่าจะเป็นให้วาดรูป ให้ทำตัวอะไรก็บอกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะ บอกได้เลยนะคะผมให้ผมทำตัวอะไรนะคะผมมา คลิปนี้ที่ผมทำ dream ก็เพราะว่าเพื่อนผมบอกนะคะผมว่าเฮ้ยไอ้กระจอกว่ะวาดรูปไม่เป็นวาดรูปใจตัวขี้ก้างนี่ผมทำให้แล้วนะครับ นี่ผมทำให้เพื่อนแล้วถ้าเพื่อนยังบอกอย่างนี้อยู่ ฝากด่าเพื่อนผมด้วยนะ <laughs> ฝากด่าเพื่อนผมด้วยนะคะผมว่าถ้าใครโมโหนะคะผมอะ <laughs> บ๊ายบายคลิปนี้แหละ ผมไปดู dream ก่อน